สิ่งที่ควรละ นิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง มรรคเป็นสิ่งที่ควรทำให้เจริญ เจริญพรสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาใคร่ในธรรมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะขอยกข้อธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดในทางพระพุทธศาสนา เป็นความจริงอันประเสริฐที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ และทรงใช้เป็นกุญแจไขออกจากกรงขังแห่งวัฏฏะสงสาร นั่นคือเรื่องของทุกข์ และคำถามที่หลายท่านอาจจะเคยสงสัย หรือรู้สึกขัดแย้งในใจว่าทำไมเราต้องมองเห็นทุกข์ เราจึงจะพ้นทุกข์ได้ โดยธรรมชาติของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราล้วนปรารถนาความสุขและเกลียดกลัวความทุกข์ เราวิ่งหนีความเจ็บปวด วิ่งหนีความไม่สบายกายไม่สบายใจ และพยายามไขว่คว้าหาสิ่งที่ทำให้เราเพลิดเพลินเจริญใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ การที่พระพุทธศาสนาสอนให้เราพิจารณาทุกข์ หรือเห็นทุกข์ จึงดูเหมือนเป็นการฝืนธรรมชาติความรู้สึกของปุถุชน จนบางครั้งมีผู้เข้าใจผิดว่า ศาสนาพุทธมองโลกในแง่ร้าย สอนให้คนหดหู่ แต่แท้ที่จริงแล้ว การเห็นทุกข์คือการมองโลกตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณทัศนะ และเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนได้ 1. ความจริงของหนามตำเท้า อุปมาเหมือนกับคนผู้หนึ่งเดินเข้าไปในป่า แล้วถูกหนามแหลมคมตำเข้าที่ฝ่าเท้าจนมิด หากคนผู้นั้นกลัวความเจ็บปวด ไม่อยากก้มลงไปดูแผล ไม่อยากรับรู้ว่ามีหนามอยู่ เขาอาจจะเลือกวิธีการกินยาแก้ปวด หรือหาผ้ามาพันทับแผลไว้ แล้วเดินเขย่งต่อไป โดยทำเป็นลืมว่ามีหนามตำอยู่ การทำเช่นนี้อาจทำให้เขาลืมความเจ็บปวดไปได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่หนามนั้นก็ยังคงฝังอยู่ในเนื้อ นานวันเข้า แผลนั้นย่อมกลัดหนอง อักเสบ และลุกลามจนอาจต้องตัดขาทิ้งในที่สุด การไม่ดูทุกข์ของชาวโลกก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเรามีความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกังวล ความผิดหวัง หรือความเจ็บป่วย เรามักจะใช้วิธีกลบเกลื่อน ด้วยการหาความสุขทางโลกมาโปะทับไว้ เช่น ไปเที่ยว ไปกิน ไปดื่ม ไปดูหนังฟังเพลง เพื่อให้ลืมความทุกข์ไปชั่วคราว เปรียบเสมือนการกินยาแก้ปวดแต่ไม่ยอมบ่งหนามออก พอฤทธิ์ยาหมด ความทุกข์ก็แสดงตัวออกมาใหม่ และเราก็ต้องวิ่งหาความสุขมากลบเกลื่อนวนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่จบสิ้น นี่คือวัฏจักรของการหนีทุกข์ที่ไม่เคยพ้นทุกข์ แต่การเห็นทุกข์ในทางธรรม คือการกล้าที่จะก้มลงไปดูที่ฝ่าเท้า แหวกปากแผล ดูให้เห็นชัดว่าหนามมันฝังอยู่ลึกแค่ไหน ทิศทางใด แล้วใช้แหนบดึงมันออกมา กระบวนการนี้อาจจะเจ็บปวด อาจจะดูน่ารังเกียจ แต่เมื่อหนามหลุดออกไปแล้ว แผลนั้นจึงจะหายสนิท และเราจะกลับมาเดินได้อย่างเป็นปกติสุขอีกครั้ง 2. ทุกข์ในอริยสัจสี่ หน้าที่ต่อทุกข์คือการรู้ ในอริยสัจสี่พระองค์ทรงวางหน้าที่ต่อความจริงแต่ละข้อไว้แตกต่างกัน สำหรับทุกข์นั้น พระองค์ไม่ได้ให้เราละ ไม่ได้ให้เราแบก และไม่ได้ให้เราวิ่งหนี แต่ทรงตรัสว่า ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ ปริญญา ทำไมต้องรู้ เพราะถ้าไม่รู้ว่านี่คือทุกข์ เราจะไปหลงยึดเอามันมาเป็นความสุข ความหลงผิดนี้เรียกว่าวิปลาส คือเห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข เห็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนเป็นตัวตน เราลองพิจารณาดูเถิด สิ่งที่เราเรียกว่าความสุขทางโลก แท้จริงแล้วมันคือ ทุกข์ที่รอเวลาแสดงตัว หรือเป็นเพียงภาวะที่ทุกข์ลดน้อยลงชั่วคราวเท่านั้น เช่น การที่เรากระหายน้ำมากๆ แล้วได้ดื่มน้ำเย็น เราบอกว่ามีความสุข แต่ความจริงคือเรากำลังบำบัดความทุกข์จากการกระหาย หากเราดื่มน้ำต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุด จากความสุขจะกลายเป็นความจุกเสียดและทรมานทันที นี่แสดงให้เห็นว่า ความสุขทางโลกนั้นไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงมายาภาพของการบรรเทาทุกข์ หากเราไม่เห็นความจริงข้อนี้ เราก็จะตกเป็นทาสของตัณหา คือความอยาก เราจะวิ่งไล่เงาของความสุขไปเรื่อยๆ เหมือนสุนัขที่วิ่งไล่งับเงาตัวเอง เหนื่อยเปล่าแต่ไม่ได้อะไร 3. เห็นทุกข์จึงจะวางได้ อุปมาเหมือนกับก้อนหินก้อนหนึ่ง หลวงพ่อชาสุภัทโทเคยเปรียบเทียบไว้อย่างเรียบง่ายและลึกซึ้งว่า มีก้อนหินก้อนหนึ่งวางอยู่ ถ้าเราไม่ไปยกมัน มันก็ไม่หนัก แต่ถ้าเราไปยกมันขึ้นมา มันก็หนัก ถามว่าทำไมเราถึงยอมแบกหินก้อนนั้น ก็เพราะเราคิดว่ามันเป็นเพชร เป็นพลอย เป็นของมีค่า หรือเราไม่รู้ว่าความหนักนั้นมาจากก้อนหินในมือเรา ตราบใดที่เรายังมองไม่เห็นว่า การยึดมั่นถือมั่น อุปาทาน ในขันธ์ห้า ในร่างกาย ในจิตใจ ในทรัพย์สมบัติ ในคนรักว่าเป็นสาเหตุแห่งความหนักอึ้งทางใจ เราก็จะไม่ยอมวางมันลง แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเจริญสติภาวนา จนจิตเกิดปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า ร่างกายนี้ก็เป็นทุกข์ เช่น แก่ เจ็บ ตาย ความรู้สึกนึกคิดก็เป็นทุกข์ เช่น แปรปรวน บังคับไม่ได้ เมื่อจิตเห็นความจริงว่า สิ่งที่กอดไว้มันคือไฟที่กำลังเผามือ จิตจะปล่อยวางทันที โดยไม่ต้องมีใครมาสั่ง เหมือนคนจับถ่านไฟร้อน หากเขาตาบอดหรือมือชา เขาอาจจะกำมันไว้แน่น แต่พอเขารู้สึกร้อน คือเห็นทุกข์ และเห็นว่ามือไหม้ คือโทษของทุกข์ เขาจะสะบัดถ่านไฟนั้นทิ้งทันที นี่คือคำตอบว่าทำไมต้องเห็นทุกข์ เพราะถ้าไม่เห็นทุกข์ ก็ไม่เห็นโทษ เมื่อไม่เห็นโทษ ก็ไม่เกิดความเบื่อหน่าย เมื่อไม่เกิดความเบื่อหน่าย ก็ไม่คลายความยึดติด เมื่อไม่คลายความยึดติด ก็ไม่หลุดพ้น 4. นิพพิทาญาณ ความเบื่อหน่ายที่นำไปสู่ความเย็น การเห็นทุกข์จนเกิดความเบื่อหน่ายในทางธรรม นิพพิทา ไม่ใช่ความเบื่อแบบโลกโลก ไม่ใช่โรคซึมเศร้า หรือความขี้เกียจ แต่เป็นความรู้แจ้งเห็นจริงว่าสรรพสิ่งในโลกล้วนมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เป็นสภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ การเข้าไปยึดถือสิ่งเหล่านั้น รังแต่จะนำมาซึ่งความบีบคั้น เมื่อจิตเห็นเช่นนี้ จิตจะถอนความพอใจในกามคุณ ถอนความพอใจในการเกิด ถอนความพอใจในการแบกโลก จิตจะเข้าสู่ภาวะวิราคะ คือความคลายกำหนัด ความจางคลายจากการยึดติด และเมื่อนั้น วิมุตติคือความหลุดพ้นจึงเกิดขึ้น และเป้าหมายสุดท้ายคือ นิพพาน ซึ่งคือภาวะที่สิ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง สภาวะที่ไฟมอดดับลง เพราะไม่มีเชื้อให้เผาไหม้อีกต่อไป 5. วิธีการมองให้เห็นทุกข์ สาธุชนทั้งหลาย การจะเห็นทุกข์ได้นั้น ไม่ใช่ด้วยการมานั่งคิดเอา หรือจินตนาการเอา แต่ต้องลงมือปฏิบัติด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ให้ตามดูความจริงในกายในใจของตน เมื่อความปวดเมื่อยเกิดขึ้นให้รู้ว่าเป็นทุกข์ เมื่อความไม่สบายใจ ความโกรธ ความหงุดหงิดเกิดขึ้นให้รู้ว่าเป็นทุกข์ เมื่อความพลัดพรากสูญเสียเกิดขึ้นให้รู้ว่าเป็นธรรมดาของโลก อย่าเพิ่งรีบผลักไสความทุกข์เหล่านั้น ให้ตั้งสติและเพ่งมองมันเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่สังเกตการทดลอง ดูสิว่าความโกรธมันเที่ยงไหม ความเจ็บมันอยู่ตลอดไปไหม เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันมาแล้วก็ไป ตัวทุกข์เองมันก็ไม่เที่ยง เมื่อฝึกมองเช่นนี้บ่อยๆ จิตจะมีภูมิต้านทาน จิตจะฉลาดขึ้น มันจะเลิกวิ่งไล่ตะครุบความสุขจอมปลอม และเลิกตีโพยตีพายกับความทุกข์ที่เข้ามา แต่จะดำรงอยู่อย่างผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ยอมรับความจริงของธรรมชาติด้วยใจที่สงบ บทสรุป ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงอย่าเกลียดกลัวความทุกข์ อย่ามองความทุกข์เป็นศัตรู แต่จงมองความทุกข์เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เจ้าชายสิทธัตถะก็คงไม่ออกผนวช ถ้าไม่เห็นความไม่เที่ยง เราก็คงประมาทมัวเมาในชีวิต ความทุกข์คือก้อนหินลับปัญญา ปราศจากความทุกข์ก็ปราศจากหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ขอให้สาธุชนทุกท่านจงเป็นผู้มีสติรู้เท่าทันกายและใจ ยอมรับความจริงของทุกข์ เพื่อที่จะได้วางภาระอันหนักอึ้งลง และพบกับความเบา สบาย อิสระ อันเป็นบรมสุขในทางพระพุทธศาสนา นั่นคือนิพพานด้วยกันทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้